สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้น้องออมพามาเล่นน้ำเลยค่ะ <laughs> ฝนตกนะคะ น้ำหลายแล้วเนาะค่ะ น้ำหลายแล้วเนาะ น้ำหลายแล้วนะคะ น้ำหลายแล้วค่ะ <laughs> มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ มื้อเฮามานั่นแห้งหมดเลยเนาะค่ะ ไปทางใด ไปทางล่างว่าซั่นค่ะ เฮาลงข้างบนเนาะ สิย่างลงข้างล่าง อืม น้ำเยอะแล้วนะคะ ฝนบ่ตก สามสี่ วันแล้วเริ่มใสแล้วเนาะค่ะ อุ้ย มดแดงกัดคอ มาเล่นน้ำนำกันเด้อค่ะ เย็นค่ะเย็น เฮ้อๆ นะคะ <laughs> แพนด้า เย็นบ่แพนด้า <laughs> แพนด้าเย็นนะคะ แพนด้าก็เย็น แพนด้าก็เย็น แม่นบ่แพนด้า ไปแล้ว ย่างไปหม่องนี้บ่ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ตกเนาะ แพนด้าขึ้นมาแล้ว <laughs> เราต้องไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวลื่น น้ำมันขุ่นๆ อยู่ ถืกกุ้งอยู่บ่ ค่อยย่างนำทางพี่น้องเฮา เฮาบ่ไปทางน้ำ <laughs> อันนี้ก็ทางน้ำกันแหละค่ะ จับแน่นๆ นะคะ เผลอไม่ได้ หล่นนี่ก็คือน้ำเลยนะคะ นี่ต้นอะไรเนี่ย เอา ต้นไก่ ต้น ต้นหยังก่อนล่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ นี่ เป็น เป็นหน่วยเลยเด้อค่ะ นี่นะ เป็นลูกออกลูกแล้วนะคะ เหมือนลูกหว้าเลยนะคะ เนาะ ใช่ไหม แต่บ่รู้ว่าแม่นบ่เนาะค่ะ ลูกหว้านั่นแหละเนาะ อันเล็กนะคะ บ่ บ่คือหว้าหนาเนาะ ผักตำลึงเต็มเลยค่ะพี่น้อง ถืกฝนนั่นเองเนาะค่ะ มีแต่ยอด <laughs> ที่เฮาเคยขึ้น ขึ้นตรงนี้นะคะ ต้นไม้ ต้นไผ่ล้มทับทางนะคะ ขึ้นบ่ได้เนาะ <laughs> ไปสิเล่นน้ำจักหน่อย
เออแม่ไง
แม่นหยังการแม่นหยัง มามาแพนด้ามาพี่มา พากันห่วงอีหยังกัน การ <laughs> ออกแล้วตี ตอนขึ้นไปเขาไปทายบ่ ตอนขึ้นไปไปทายบ่ เธอเห็นนอนนึงอะติ โอ้ยเสียวยานโทรศัพท์ตกใส่น้ำ หัวไปพ่อทับนักเลงดูพูดยังไงแล้ว พ่อทับนักเลงแล้ว แม่นหยังออมเอ้ย <laughs> มาใกล้ทินของเขาติ เล่นน้ำกันนะคะเย็นๆนะคะพี่น้อง น้ำปลามาเมื่อนั้นก็แห้งอยู่เนาะค่ะ น้ำแรงอยู่นะคะแรงอยู่เนาะ เขายันเขาล่มเลยค่ะ สิไปแล้วว่าสั่นพี่น้องสิไปน้ำน้ำแล้ว <laughs> จะลอยน้ำให้ดูนะครับไป <laughs> เว้นนะคะเว้นที่ย่างในน้ำ ขึ้นมาย่างถึงโคก <laughs> ไม่กลัวล้มนั่นเองนะคะ กลัวโทรศัพท์มันมุมน้ำเนาะค่ะ ยิ่งทุนหน่อยอยู่เนาะค่ะ <laughs> ยิ่งจอยจอยอยู่ตอนนี้ยิ่งจอยจอย วันนั้นมาแรงเติบนะคะน้ำนะคะ มาถึงนี่เลยเด้อค่ะเนี่ย นี่นี่เห็น เห็นเศษ หญ้า ที่มากับน้ำกับที่มาค้างอยู่จังสี่เด้อค่ะ นี่นี่นี่เศษหญ้าแบบนี้นะคะมันมืดหรือมันสว่างหรือมันอย่าง นี่นะคะ ดูแบบ สูงกว่าระดับปกติประมาณสองเมตรเนาะค่ะ อันนี้ระดับปกติของเพิ่นเนาะค่ะ เวลาน้ำป่ามานะคะเฮาสิรอดบ่พี่น้อง ลงซื้อนี่เฮาสิรอดบ่เนี่ย <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อนะคะ มันมีหินนะคะเราเหยียบเราลื่นกลัวลื่นเนาะ <laughs> เดี๋ยว ฟังเสียงน้อง มาเขาเห็นพวกเฮามาเขาส่งเสียงเลยค่ะ อันนี้ที่เฮามาข้าวก่อนเฮามาเก็บยอดไปแช่นะคะ เฮาก็บ่ได้กินให้เบิ่งเนาะค่ะหมดแล้วเนาะ อันนี้ได้ยินแม่น้องออมบอกว่าเป็นดอกนะคะอันนี้ดอกเนาะ ถ้าเขาบานแล้วคือสิงามเนาะค่ะบ่รู้ว่าสิเป็นสีหยังเนาะ บ่รู้ว่าเป็นดอกหยังนำเลยค่ะ ต้องถามคนในพื้นที่ <laughs> พี่กัน ก็มาด้วย <laughs> ย่างเขามาหาโฮมค่ะพวกเขาห่อนแดด ดีนะคะน้ำเยอะกว่าเก่าแล้วเนาะค่ะฝนตก เอาเสาซ้อนแล้วติ <laughs> ผู้ใดน้องออมอะ จักโลล่ะ <laughs> เห็นอีปูบ่คะนั่น เนาะ มาทายอีกุ้งให้เบิ่งเอออีปู <laughs> อีปู ว่าอีปูมันก็ง้อยอยู่นี่ล่ะตัวบ่ใหญ่
อ้าวมึงร้องให้มันรู้เรื่อง
ไปน้ำกันค่ะ ห่อขนมเส้นมานำมาสั่นบรรยากาศนะคะฟ้าแจ้งเนาะ แต่มีก้อนเมฆอยู่นะคะ เหมือนสิบ่ตกเนาะค่ะ